สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้ สิบหก มกราคม สองห้าหกเก้า แจ้งสามข่าว บ่ายสามโมงครับ วันนี้วันที่ สิบหก มกราคมนะครับ เป็นวันครู คำขวัญ วันครู ครั้งที่ เจ็ดสิบ พศ สองห้าหกเก้า นายอนุทินชาญวีรกูล มอบคำขวัญให้กับครูว่า คนไทยทุกคนเป็นศิษย์มีครู อันนี้ก็เป็นวันครูนะครับ วันนี้ วันนี้โดยปกตินะครับ ทุกวันที่ สิบหก ของเดือนจะเป็นวันออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่เนื่องจากเป็นวันครู สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็เลื่อนการออกรางวัลไปเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ จึงจะมีการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล งวด สิบเจ็ด มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ พอพูดถึงเรื่องวันครูแล้วนะครับ ก็พูดถึงเรื่องนักเรียนด้วยนะครับ และและก็เกี่ยวกับครูด้วยนะครับ ตอนนี้ทางโรงเรียนจะมีการจ่ายเงินทุนช่วยนักเรียนยากจนอยู่สองทุน จ่ายวันไหนชมชมฟังรายละเอียดนะครับ ยังอยู่ในข่าวที่หนึ่งอยู่นะครับ ทุนปัจจัยพื้นฐานนะครับ นักเรียนป หนึ่งถึงหกจะได้ห้าร้อยบาทครับ ม หนึ่งถึงม สามจะได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาท อันนี้ไม่ได้ได้ทุกคนนะครับ ได้เฉพาะนักเรียนที่เข้าเกณฑ์ ที่จะได้รับการจ่ายเงินช่วยเหลือทุนปัจจัยพื้นฐานนะครับ อันนี้ครูกำลังนัดรับเงินที่โรงเรียน จะนัดรับเงินภายในเดือนมกราคม สองห้าหกเก้านี่แหละครับ แล้วก็มีบางโรงเรียนนัดจ่ายไปแล้วด้วยนะครับ ส่วนโรงเรียนใดที่ยังไม่ได้นัดจ่าย ก็รอฟังครูจากทางโรงเรียน นัดผู้ปกครองหรือนัดนักเรียนไปรับนะครับ ก็จะได้รับกันภายในเดือนมกราคม สองห้าหกเก้านี่แหละครับ นี่ก็คือทุนปัจจัยพื้นฐานนะครับ อีกทุนครับ ทุนเสมอภาค อันนี้เป็นทุนจากกองทุนกสศหรือจากกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา ชั้นอนุบาลจะได้ สองพัน ครับ ป หนึ่งถึงหก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาท ม หนึ่งถึงม สาม หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับ ซึ่งมีการจ่ายสองแบบนะครับ จ่ายเป็นเงินสดนะครับ ครูกำลังนัดรับเงินที่โรงเรียนกำลังนัดให้ผู้ปกครองหรือนักเรียนไปรับภายในเดือนมกราคม สองห้าหกเก้า นี่แหละครับ ถ้าหากว่ามีโรงเรียนใดจ่ายช้ากว่าเดือนมกราก็จะจ่ายภายในเดือนกุมภาแต่ไม่ช้ากว่า เก้า กุมภาพันธ์ สองห้าหกเก้า อันนี้ก็โรงเรียนใดผู้ปกครองท่านใดที่ยังไม่ถูกครูโรงเรียนนัดไปรับเงิน ก็รอฟังข่าวจากโรงเรียนของท่านนะครับ เขากำลังจะนัดไปรับเงินที่โรงเรียน จะนัดจ่ายส่วนใหญ่จะจ่ายภายในเดือนมกราคม หกเก้า นี่แหละ แต่อาจจะมีบางโรงเรียนจ่ายช้าหน่อยก็อาจจะเป็นเดือนกุมภาแต่จะไม่ช้ากว่า เก้า กุมภาพันธ์ หกเก้า นะครับ ในขณะที่โรงเรียนนักเรียนคนใดแจ้งเลขที่บัญชีนักเรียนเพื่อรับเงิน หรือแจ้งเลขที่บัญชีผู้ปกครองเพื่อเพื่อรับเงิน จะมีการโอนเงินให้นะครับ โดยเขามีการโอนมาแล้วนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มกราคมเป็นต้นไป ก็จะโอนเข้าบัญชีนักเรียนหรือบัญชีผู้ปกครอง กลุ่มที่แจ้งวิธีการช่องทางรับเงินทางบัญชีธนาคารนะครับ จะมีการโอนวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเก้า มกราคม สองห้าหกเก้า นะครับ อันนี้เป็นข่าวที่หนึ่งนำมาบอกมากล่าวกันนะครับ เกี่ยวกับวันครูและก็เงินทุนช่วยนักเรียนยากจนนะครับ ข่าวที่สองครับกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแจ้งให้ท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านที่ใช้โทรศัพท์มือถือ อัปเดตโทรศัพท์มือถือเป็นระบบปฏิบัติการล่าสุดนะครับโดย Android นะครับ โดย Android นี่ ใครใช้โทรศัพท์ระบบปฏิบัติการ Android ให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันอย่างต่ำเวอร์ชันสิบเอ็ด ขึ้นไปนะครับแต่จริงๆแล้ว Android นี่ ทุกวันนี้รู้สึกจะเวอร์ชันสิบห้า แล้วหรือยังนะ เวอร์ชันล่าสุดแต่ เวอร์ชันสิบเอ็ด ก็รองรับแล้วนะครับเดี๋ยวรองรับอะไรฟังไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนใครใช้โทรศัพท์ระบบ iOS ให้อัปเดตเป็นเวอร์ชันสิบแปด ขึ้นไปนะครับ ใครอัปเดตระบบปฏิบัติการปฏิบัติการโทรศัพท์ไม่เป็นก็ให้ร้านขายโทรศัพท์ อัปเดตให้หรือร้านซ่อมโทรศัพท์อัปเดตให้นะครับหรือลูกหลาน เขาใช้โทรศัพท์เก่งนะครับวัยรุ่นทุกวันนี้ ก็เชื่อมต่อเน็ตให้เขา อัปเดตระบบปฏิบัติการโทรศัพท์ให้ Android เป็นเวอร์ชันไม่ต่ำกว่า สิบเอ็ด นะครับด่วนนะครับ อัปเดตไว้เลยนะครับแล้วก็โทรศัพท์ระบบ iOS อัปเดตเป็นเวอร์ชันไม่ต่ำกว่า สิบแปด นะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อเตรียมรับการทดสอบการแจ้งเตือนภัยผ่าน Cell Broadcast ซึ่งเขาจะมีการแจ้งเตือนไปยังโทรศัพท์ของท่าน นะครับ อัปเกรดโทรศัพท์ไว้รอจึงจะรองรับ ระบบเตือนภัยนี้นะครับโดยวันที่ ยี่สิบ มกราคมนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาเขาจะมีการทดสอบระบบการแจ้งเตือนภัย ระดับประเทศนะครับอันนี้ก็แจ้งให้ทราบนะครับสำหรับคนที่มีโทรศัพท์ถ้าวันที่ ยี่สิบ ได้รับการแจ้งเตือนสัญญาณเตือนภัยก็อย่าตกใจนะครับอันนั้นเป็นการทดสอบระบบนะครับ แล้วก็อัปอัปเดตระบบปฏิบัติการโทรศัพท์ไว้รอนะครับจึงจะรองรับการ แจ้งเตือนครั้งนี้นะครับแจ้งเตือนเป็นการทดลองทดสอบนะครับอันนี้ข่าวที่สองนะครับ ข่าวที่สามครับขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจเว็บไซต์ ข่าวจริงประเทศไทยนะครับ ซึ่งวันนี้ได้โพสต์ทางเพจ หัวข้อข่าวบอกว่า ผลสำรวจความคิดเห็นประชาชน คนมองนโยบายแจกเงินไม่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกตั้ง ก็จะอ่านข่าวจากข่าวจริงแห่งประเทศไทยให้ฟังนะครับ รายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ ศูนย์สำรวจความคิดเห็น สถาบันพระปกเกล้า สำรวจความคิดเห็นเรื่องมุมมองของคนไทยต่อนโยบายแจกเงินของพรรคการเมือง ระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกแปด ที่ผ่านมาได้มีการสำรวจประชาชนอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปกระจายตามภูมิภาคทั่วประเทศ สองพัน ตัวอย่าง โดยการสุ่มตัวอย่างแบบหลายขั้นตอนเก็บข้อมูลด้วยการสัมภาษณ์แบบพบหน้ากำหนดระดับความเชื่อมั่นทางสถิติร้อยละ เก้าสิบห้า และค่าความคลาดเคลื่อนไม่เกินร้อยละ สองจุดห้า ผลการสำรวจเกี่ยวกับนโยบายแจกเงินมีผลต่อการตัดสินใจเลือกของท่านมากน้อยเพียงใดพบว่าผู้ตอบส่วนใหญ่ระบุว่าไม่ค่อยมีผลไม่มีผลเลยคิดเป็นร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ขณะที่ร้อยละ ยี่สิบเก้าจุดแปด ระบุว่าค่อนข้างมีผลมีผลมากอีกร้อยละ สามจุดหนึ่ง ระบุว่าไม่มีความเห็น เมื่อถามว่ามีความเชื่อมั่นต่อสัญญาของพรรคการเมืองที่มีนโยบายแจกเงินมากน้อยเพียงใด ผู้ตอบส่วนใหญ่มีทีท่าไม่เชื่อมั่นโดยร้อยละ หกสิบหกจุดสี่ ระบุว่าไม่ค่อยเชื่อมั่นไม่เชื่อมั่นเลยขณะที่ร้อยละ ยี่สิบสองจุดหก ระบุว่า ค่อนข้างเชื่อมั่นเชื่อมั่นมากและอีกร้อยละสิบเอ็ดระบุว่าไม่มีความเห็น เมื่อถามว่า ท่านเห็นด้วยหรือไม่นโยบายแจกเงินเป็นเพียงคำสัญญาเพื่อให้ได้คะแนนเสียง ผู้ตอบส่วนใหญ่มีแนวโน้มเห็นด้วยกับข้อความดังกล่าวโดยร้อยละห้าสิบแปดระบุว่า ค่อนข้างเห็นด้วยเห็นด้วยอย่างยิ่งขณะที่ร้อยละสามสิบระบุว่าไม่ค่อยเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเลยและอีกร้อยละ สิบจุดห้า ระบุว่าไม่มีความเห็นอย่างไรก็ตามเมื่อถามว่านโยบายแจกเงินสามารถนำไปสู่การพัฒนาประเทศได้มากน้อยเพียงใดผู้ตอบส่วนใหญ่ประเมินว่านโยบายดังกล่าวนำไปสู่การ พัฒนาประเทศได้ในระดับต่ำโดยร้อยละโดยร้อยละ หกสิบหกจุดหก ระบุว่าค่อนข้างน้อยน้อยที่สุดขณะที่ ยี่สิบจุดห้า ระบุว่าค่อนข้างมากมากที่สุดและอีกร้อยละ สิบสองจุดเก้า ระบุว่าไม่มีความเห็นอันนี้ก็เป็นการสำรวจโพลโดยสถาบันพระปกเกล้านะครับสำรวจความคิดเห็นประชาชนในมุมมอง ที่นโยบายการเมือง นโยบายของพรรคการเมืองที่หาเสียง หาเสียงแล้วจะทำนโยบายประชานิยมแจกนั่นแจกนี่แจกเงินอะไรประมาณนี้หลังจากได้เป็นรัฐบาลแล้วจะมีโครงการแจกกระตุ้นเศรษฐกิจแจกนั่นแจกนี่ทำนองนี้ ผลการสำรวจเขาไปสอบถามประชาชน สองพัน ตัวอย่าง ในช่วง ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาโดยสรุปนะครับประชาชนมอง ว่า นโยบายแจกไม่มีผลต่อการตัดสินใจเลือกตั้ง เพราะฉะนั้นการตัดสินใจเลือกตั้งที่ประชาชนตอบมา ก็จะ มีผลต่อการเลือกตั้งก็คืออาจจะมีปัจจัยอื่นๆนอกจากนโยบายลดแลกแจกแถมแล้วนะครับน่าจะมีปัจจัยอื่นๆมามีส่วนเกี่ยวข้องในการตัดสินใจเลือกตั้งด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตามในโพยสำรวจนี้นะครับของสถาบันพระปกเกล้าก็เป็นการสำรวจระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคม หกแปด หากมีการสำรวจอีกในช่วงใกล้วันเลือกตั้ง ข้อมูลนี้อาจจะเปลี่ยนไปจากนี้ก็ได้แต่อย่างไรก็ตาม ก็เป็นข่าวจริงที่มีการออกข่าววันนี้โดยเพจข่าวจริงประเทศไทยนำผลการสำรวจของสถาบันพระปกเกล้ามาเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับรู้ครับ เราก็นำมาอ่านต่อให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้รับทราบเป็นข่าวที่สามประจำวันนี้ครับทั้งหมดคือสามข่าวบ่ายสามโมงสิบหกมกราคมหกเก้าครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ